สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Review Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว Gundam Aerial ที่มาในรูปแบบโมเดลแบบประกอบสเกล Master Grade SD ของค่าย Bandai โดยจะเป็นสินค้าธรรมดาที่วางขายเมื่อเดือน 8 ปี 2025 ในราคา 4,290 เยนหรือราคาที่ผมได้มาประมาณ 1,000 กว่าบาทครับโดยภายในกล่องจะมีคู่มือวิธีการประกอบ 1 เล่มกับ decal 1แผ่นที่เราสามารถแกะติดได้เลยครับแล้วก็แผง A1 จะมีทั้งสีน้ำเงินสีเหลือง part ใสสีดำและ Permet Scroll สีแดงเมทัลลิกครับแผง A2 จะเป็นชิ้นส่วนที่ซ้ำกับแผง A1 แต่เปลี่ยนสีของ Permet Scroll เป็นสีน้ำเงินเมทัลลิกและเพิ่ม part ใสสีเขียวครับแผง B จะเป็นส่วนเกราะด้านนอกที่เป็นสีขาวครับแผง C ก็ยังเป็นเกราะด้านนอกที่เป็นสีขาวแล้วก็ให้มา 2 แผงครับแผง D จะเป็นเกราะด้านนอกสีเทาอ่อนครับแผง E จะเป็น part ใสสีเขียวที่เป็นส่วน beam ครับแผง F จะเป็นโครงในสีเงินเมทัลลิกครับแผง G จะเป็นโครงในสีเทาเข้มครับแผง H1 จะเป็นโครงในสีเทาที่มีส่วนหัวแล้วก็ส่วนมือครับแผง H2 ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่ซ้ำกับแผง H1 แล้วก็เพิ่มส่วนปืนครับและแผง I จะเป็นเกราะด้านนอกสีแดงครับแล้วถ้าใครต้องการดูรูปภาพนิ่งสามารถเลือกดูได้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับแล้วตอนนี้ก็สามารถ support ช่องผมได้ง่ายเพียงแค่สลับเราของท่านไม่กดข้ามโฆษณาครับเริ่มตั้งแต่ตรงส่วนหัวจะเป็นการใช้จุดขยับแบบ ball joint ที่จะทำให้เราหมุนมาทางข้างซ้ายได้แล้วก็หมุนมาทางข้างขวาได้แล้วก็ตรงด้านล่างหัวก็ยังมีแกนหมุนที่จะช่วยในเรื่องของการทำมุมเงยขึ้นมาทางด้านบนได้แล้วก็การทำมุมก้มจะก้มลงมาทางด้านล่างได้ต่ำประมาณนี้นะครับเราก็ยังเอียงมาทางข้างขวาก็ได้เอียงมาทางข้างซ้ายแบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็โครงในส่วนคอเราก็ยังหมุนมาทางด้านหน้ากับหมุนมาทางด้านหลังได้ครับเกราะสีขาวตรงส่วนคอก็ยังหมุนมาทางด้านหน้ากับหมุนมาทางด้านหลังได้ต่างหากครับเราก็จะเป็นการใช้จุดขยับแบบบอลจอยที่จะมีส่วนด้านหลังเป็นขอบเหลี่ยมนะครับมาติดเข้ากับส่วนเอวโดยที่เราจะต้องหันส่วนด้านหลังมาทางด้านหน้าก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราค่อยหันส่วนด้านหน้ามาทิศทางตรงกันข้ามครับแล้วเราก็ยังสามารถดึงส่วนหน้าอกขึ้นมาทางด้านบนโดยการใช้แกนหมุนทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะครับก็จะทำให้เราเงยขึ้นมาทางด้านหลังได้ประมาณนี้แล้วก็การทำมุมก้มก็จะก้มลงมาทางด้านหน้าได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็โครงในส่วนเอวก็ยังเลื่อนขึ้นมาทางด้านหน้าได้อีก 2 จังหวะต่างหากครับแล้วตรงส่วนหน้าท้องก็ยังมีแกนหมุนมาทางข้างขวาได้แล้วก็หมุนมาทางข้างซ้ายได้ครับแล้วก็โครงในส่วนเอวเราก็ยังหมุนมาทางข้างซ้ายได้แล้วก็หมุนมาทางข้างขวาได้ต่างหากด้วยครับและก็ยังมีส่วน cockpit ที่เราสามารถเลื่อนออกมาเพื่อทำการเปิดออกมาได้ครับส่วนกรอบกระโปรงที่อยู่ตรงด้านหน้าตรงกลางเราจะหมุนออกมาทางด้านนอกได้ประมาณนี้นะครับส่วนที่อยู่ตรงด้านข้างก็จะเป็นข้อต่อบอลจอยที่เราจะหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้ส่วนกรอบกระโปรงที่ตรงด้านข้างเราก็หมุนขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงประมาณนี้นะครับและด้านหลังส่วนนี้ก็ยังมีชิ้นส่วนที่เราสามารถเปิดออกมาได้ก็จะพบรูที่ใช้สำหรับการติดตั้งกับฐาน Action Base ครับสำหรับส่วนแขนทั้งสองข้างก็จะเป็นการใช้แกนวงกลมโดยที่ปลายแกนก็จะเป็นเหมือนแกนสี่เหลี่ยมคอยทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวล็อกนะครับแล้วเราจะต้องยกส่วนแขนทั้งสองข้างขึ้นมาทางด้านหลังประมาณ 90 องศาเพื่อให้แกนสี่เหลี่ยมเข้าไปในส่วนข้อต่อแล้วหลังจากนั้นเราจะหมุนลงมาทางด้านล่างทั้งสองข้างครับแล้วก็ด้านในนอกด้านข้างเราก็ยังหมุนออกมาทางด้านนอกได้นะครับแล้วก็ยังมีแกนหมุนมาทางด้านหน้ากับหมุนมาทางด้านหลังได้ครับและก็ยังสามารถหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้แล้วก็หมุนลงมาทางด้านล่างได้ครับส่วนกรอบหัวไหล่ที่ตรงด้านนอกสุดส่วนนี้เราพอจะหมุนขึ้นกับหมุนลงได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนกรอบหัวไหล่เราจะหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้นะครับส่วนกรอบหัวไหล่ที่ตรงด้านในส่วนนี้เราจะหมุนเข้ามาทางด้านในแบบนี้ได้แล้วก็หมุนออกมาทางด้านนอกได้ครับส่วนหัวไหล่ก็จะกางขึ้นมาทางด้านข้างได้เกือบ90 องศาแล้วก็ส่วนต้นแขนจะเป็นแกนหมุนได้ครบ360 องศาครับส่วนแขนก็จะเป็นแกนหมุนได้ครบ360 องศานะครับส่วนข้อศอกจะมีจุดขยับด้วยกันทั้งหมด2จุดจะทำให้เราสามารถงอส่วนแขนจนมาติดกับส่วนต้นแขนได้ประมาณนี้ครับส่วนนิ้วโป้งจะเป็นข้อต่อบอลจอยที่เราหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้แล้วก็ยังสามารถหมุนได้ครบ360 องศาได้นะครับแล้วก็ส่วนนิ้วชี้ก็จะเป็นข้อต่อแบบบอลจอยที่เราหมุนออกมาทางด้านนอกแบบนี้ได้นะครับเราก็หมุนขึ้นมาทางด้านบนได้แล้วก็หมุนลงมาทางด้านล่างได้ครับส่วน3นิ้วที่เหลือก็จะเป็นบอลจอยที่เราจะกางออกมาทางด้านนอกได้อย่างเดียวครับสำหรับส่วนขาทั้งสองข้างจะเป็นการใช้แกนวงกลมที่อยู่ตรงส่วนวางขามาติดเข้ากับข้อต่อที่อยู่ตรงส่วนต้นขานะครับแล้วก็ตรงแกนกลางวางขาส่วนนี้เราก็ยังสามารถหมุนลงมาทางด้านล่างได้ต่างหากแบบนี้ครับแล้วส่วนต้นขาเราก็ยังกางขึ้นมาทางด้านข้างได้เกิน90 องศาแบบนี้ด้วยนะครับแล้วตรงส่วนเกราะที่อยู่ตรงต้นขาส่วนนี้เราก็ยังหมุนออกมาทางด้านนอกได้แล้วก็หมุนเข้ามาทางด้านในได้ต่างหากครับสำหรับส่วนหัวเข่าก็จะมีจุดขยับด้วยกันทั้งหมด3จุดเริ่มตั้งแต่ตรงส่วนต้นขาแล้วก็มาเป็นส่วนหัวเข่าแล้วก็จะเป็นส่วนขาที่ตรงด้านล่างส่วนนี้นะครับจะทำให้เราสามารถงอส่วนขาขึ้นมาติดกับส่วนต้นขาแบบนี้ครับส่วนเท้าก็จะมีการหมุนได้ครบ360 องศาได้เลยนะครับแล้วตรงส่วนข้อเท้าเราก็ยังหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าได้แล้วก็หมุนมาทางด้านหลังแนวนี้ก็ได้ครับส่วนฝ่าเท้าด้านหน้าเราจะหมุนลงมาทางด้านล่างได้แล้วก็หมุนขึ้นมาทางด้านบนได้นะครับส่วนปลายเท้าเราก็ยังหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้แล้วก็หมุนลงมาทางด้านล่างได้แล้วก็ตรงส่วนส้นเท้าก็จะเป็นแกนหมุนเข้ามาทางด้านในแล้วก็หมุนออกมาทางด้านนอกอีกแนวแบบนี้ได้นะครับก็ตรงข้อเท้าส่วนนี้ก็จะเป็นข้อต่อแบบบอลจอยครับแล้วตรงส่วนข้างใต้ฝ่าเท้าก็ยังมีรายละเอียดด้วยครับสำหรับส่วน backpack จะมีข้อต่อที่อยู่ตรงด้านข้างเป็นแบบ ball joint นะครับที่จะหมุนได้ครบ360 องศาเราก็จะมีส่วนที่อยู่ตรงด้านบนส่วนนี้เราจะหมุนเข้ามาทางด้านในได้แล้วก็หมุนออกมาทางด้านนอกได้ครับและจุดสุดท้ายก็จะเป็นที่เก็บด้ามจับ beam saber ส่วนนี้จะเป็นข้อต่อแบบ ball joint ที่เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระครับแล้วก็จะเป็นการใช้แกนสี่เหลี่ยมมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังของกันดั้มแอเรียลเราก็จะไม่มีจุดขยับครับเราก็จะมีส่วนสูงตั้งแต่ส่วนเท้าจนถึงส่วนหัวไม่รวมปลายเขาอยู่ที่ประมาณ 12 เซนติเมตรครับแล้วถ้านำมาเปรียบเทียบกับมาจิคิงจากลาย SMP ก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ระดับหน้าท้องครับแล้วถ้านำมาเปรียบเทียบกับบิวชวายจากลาย SMP ก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ระดับหน้าท้องเหมือนกันครับและถ้านำมาเปรียบเทียบกับ Shining Gundam ที่เป็นสเกล RG ก็จะมีส่วนสูงที่เท่ากันครับอาวุธอย่างแรกที่ให้มาก็จะเป็น beam saber ที่ให้มา 2 เล่มแล้วก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีขาว 2 ชิ้นนำมาประกอบรวมกันแล้วก็จะมีส่วนใบดาบเป็นพัดใสสีเขียวครับอย่างที่2 beam rifle ก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเทาทั้งหมด 4 ชิ้นแล้วก็จะมีส่วนลำกล้องที่เป็นชิ้นส่วนสีขาวนำมาประกอบรวมกันโดยที่ด้านข้างตรงส่วนพานท้ายส่วนนี้ก็จะมีแกนวงกลมที่ถูกเก็บไว้ทางด้านในด้วยครับแล้วเราก็ยังสามารถนำแกนวงกลมที่เราหมุนออกมาจากส่วนพานท้ายมาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงเกาะกระโปรงที่อยู่ตรงด้านหลังเพื่อใช้ในการเก็บได้ครับเราก็ยังมีการให้ส่วนบีมที่เป็นการใช้ชิ้นส่วนพาสใสสีเขียวมาติดเข้าบริเวณปากกระบอกปืนด้วยครับและอย่างที่ 3 ก็จะเป็นโล่ที่จะประกอบไปด้วยกันบิดทั้งหมด 11 ส่วนเราก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีขาวสีน้ำเงินแล้วก็มีสีเหลืองรวมถึงสีเทาเข้มที่เป็นส่วนโครงครับเราก็จะเป็นการใช้แกนวงกลมที่อยู่ตรงกลางด้านหลังส่วนนี้มาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงด้านข้างแขนเพื่อใช้ในการติดตั้งครับแล้วเราก็ยังสามารถนำกันบิดทั้งหมด 11 ส่วนไปติดตั้งเข้ากับ Aerial ได้ด้วยนะครับโดยเราจะเริ่มจากการเลื่อนส่วนสีน้ำเงินส่วนนี้ลงมาทางด้านนอกเพื่อแกะแยกออกมาครับแล้วเราก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมมาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงด้านข้างเกราะหัวไหล่ครับส่วนอีกข้างเราก็ต้องเลื่อนชิ้นส่วนสีน้ำเงินออกมาทางด้านล่างนะครับเพื่อทำการแกะออกมาแล้วก็นำมาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงด้านข้างเกราะหัวไหล่ครับแล้วก็นำส่วนสีขาวที่อยู่ตรงด้านบนข้างซ้ายส่วนนี้แกะแยกออกมาครับเราก็นำแกนวงกลมที่เราหมุนออกมาทางด้านนอกเก็บเข้ามาทางด้านในครับเราก็ใช้แกนวงกลมมาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงด้านข้างต้นขาข้างซ้ายครับส่วนสีขาวที่อยู่ตรงด้านบนอีกข้างหนึ่งเราก็ต้องแกะแยกออกมาครับเราก็หมุนแกนวงกลมเก็บเข้ามาทางด้านในครับแล้วเราก็จะใช้แกนวงกลมมาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงด้านข้างต้นขาข้างขวาครับแล้วเราก็จะหมุนแกนวงกลมที่อยู่ตรงด้านบนสุดด้านในตรงส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนเพื่อนำส่วนด้านบนแกะแยกออกมาได้เลยครับแล้วเราก็จะใช้แกนวงกลมมาติดเข้ากับเกราะกระโปรงด้านหลังครับเราก็นำส่วนด้านล่างข้างซ้ายส่วนนี้แกะออกมาครับแล้วก็หมุนแกนวงกลมที่เราเก็บไว้ทางด้านในส่วนนี้ออกมาทางด้านนอกครับเราก็นำมาติดเข้ากับรูตรงส่วนด้านบนที่อยู่ตรงข้างขวาครับเราก็นำส่วนด้านล่างอีกข้างหนึ่งเลื่อนขึ้นมาทางด้านบนเพื่อทำการแยกออกมาครับแล้วก็หมุนส่วนแกนวงกลมออกมาทางด้านนอกครับแล้วก็ใช้แกนวงกลมมาติดเข้ากับรูตรงส่วนด้านบนอีกตำแหน่งหนึ่งได้เลยครับแล้วก็นำส่วนตรงกลางแยกออกมาครับเราก็ใช้แกนวงกลมมาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงส่วนแขนข้างซ้ายครับและส่วนสุดท้ายเราจะใช้แกนวงกลมมาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงด้านข้างแขนข้างขวาครับเพียงเท่านี้ก็จะเป็นการนำกันบิดทั้งหมด 11 ส่วนนำมาติดตั้งเข้ากับกันดั้มแอเรียลเรียบร้อยครับแล้วเราก็ยังสามารถนำชิ้นส่วนสีเทาที่ติดกับส่วนด้านล่างทั้ง2ตำแหน่งแกะแยกออกมา แล้วเราก็จะใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงชิ้นส่วนสีเทาทั้ง2ชิ้นมาใส่เข้ากับร่องสี่เหลี่ยมที่อยู่บริเวณด้านบนกับด้านล่างของปากกระบอกปืนของ beam rifle ครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนเป็น Permet Score Six เราจะเริ่มจากการกดชิ้นส่วน part ใสสีเขียวที่อยู่ตรงด้านหลังหัวส่วนนี้เข้ามาทางด้านในนะครับเพื่อที่เราจะได้นำส่วน Permet Score ที่เป็นสีแดงส่วนนี้แกะออกมาครับแล้วก็นำ Permet Score ที่เป็นชิ้นส่วนสีน้ำเงินเข้ามาใส่แทนที่ครับแล้วก็ตามด้วยการใช้ part ใสสีดำเข้ามาติดครับส่วนกรอบหัวไหล่เราจะทำการเลื่อนชิ้นส่วนสีขาวออกมาทางด้านนอกเราก็ทำการหมุนเข้ามาทางด้านในเพื่อให้ส่วน Permet Score ที่เป็นสีแดงออกมาทางด้านนอกครับแล้วเราก็ใช้ Permet Score ที่เป็นชิ้นส่วนสีน้ำเงินเข้ามาใส่แทนที่ Permet Score สีแดงนะครับแล้วก็หมุนชิ้นส่วนเกราะสีขาวให้มาอยู่ตำแหน่งเดิมแล้วก็เลื่อนเข้ามาทางด้านในครับส่วนหน้าอกเราทำการแกะชิ้นส่วนเกราะสีน้ำเงินออกมาทางด้านนอกแล้วก็นำชิ้นส่วน part ใสสีดำออกมาครับแล้วก็นำ Permet Score ที่เป็นชิ้นส่วนสีแดง metallic ส่วนนี้แกะแยกออกมาได้เลยครับแล้วเราก็จะใช้ Permet Score ที่เป็นชิ้นส่วนสีน้ำเงิน metallic ส่วนนี้เข้ามาติดแทนที่ Permet Score สีแดงได้เลยครับตามด้วยการใช้ part ใสสีดำเข้ามาติดเข้ากับ Permet Score แล้วก็ปิดชิ้นส่วนเกราะสีน้ำเงินให้มาอยู่ตำแหน่งเดิมครับสำหรับส่วนต้นขาเราจะเริ่มจากการงอส่วนหัวเข่าลงมาเล็กน้อยเพื่อทำการเลื่อนเกราะสีขาวส่วนนี้ลงมาทางด้านล่างแล้วหลังจากนั้นเราจะนำชิ้นส่วนที่เป็น part ใสสีดำส่วนนี้เปิดออกมาครับแล้วก็นำ Permet Score ที่เป็นสีแดงออกมาครับแล้วเราก็จะใช้ Permet Score ที่เป็นชิ้นส่วนสีน้ำเงิน metallic สำหรับส่วนต้นขาข้างซ้ายเข้ามาใส่แทนที่เดิมได้เลยครับสำหรับส่วน backpack เราจะเลื่อนชิ้นส่วน part ใสสีดำขึ้นมาแล้วก็เปิดออกมาทางด้านนอกครับแล้วก็นำส่วน Permet Score ที่เป็นชิ้นส่วนสีแดงแกะแยกออกมาได้เลยครับแล้วเราก็จะใช้ Permet Score ที่เป็นชิ้นส่วนสีน้ำเงินเข้ามาใส่แทนที่เดิมได้เลยนะครับแล้วก็หมุนชิ้นส่วน part ใสสีดำมาอยู่ตำแหน่งเดิมครับเพียงเท่านี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนเป็น Permet Score Six สำหรับส่วนหัวหน้าอกหัวไหล่ต้นขาและส่วน backpack เรียบร้อยครับโดยสรุปสำหรับ Gundam Aerial ยังคงรักษาความเป็นจุดเด่นที่ไม่ต้องใช้สติกเกอร์ได้เหมือนเดิมโดยที่ส่วนใหญ่จะใช้ชิ้นส่วนสีขาวสำหรับเกราะด้านนอกตัดด้วยชิ้นส่วนสีเทาอ่อนแล้วก็มีชิ้นส่วนสีน้ำเงินสีเหลืองและสีแดงที่ยังเป็นเกราะด้านนอกครับส่วนโครงในจะเป็นการใช้สีเทา2โทนสีกับสีเงิน metallic ที่จัดเต็มสำหรับความละเอียดไม่แพ้ Master Grade ถึงแม้จะมาในส่วนสูงประมาณ 12 เซนติเมตรก็ตามและจะมีส่วนดวงตาที่เป็นผ้าใสสีเขียวที่เป็นการใส่เข้าไปแบบไม่ใช้แกนทำให้เราจะต้องระวังเพราะมีโอกาสหล่นหายได้และตัวนี้จะไม่มี undergate ครับส่วนจุดขยับโดยรวมทำออกมาได้ดีเลยครับเพราะนอกจากจะไม่มีการใช้ชิ้นส่วน PC แล้วก็ยังเป็นการใช้แกนล็อกตามส่วนสำคัญที่ทำให้เราขยับได้แบบไม่ต้องกลัวหลุดครับแต่เราก็ต้องคอยระวังตอนที่ขยับเหมือนกันเพราะจะมีบางส่วนที่ค่อนข้างแน่นอย่างที่ผมเจอจะเป็นส่วนข้อศอกแล้วมีส่วนวางขาที่เป็นการใช้แกนวงกลมแบบปกติจะทำให้ส่วนขามีโอกาสหลุดออกครับ